เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูการทำ selection ในรูปแบบที่เรียกว่า Quick Mask นะครับ โดยปกติเวลาเราจะทำ selection สมมุติว่าเราจะใช้ lasso tool นะครับทำการ selection รูปผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ทำ selection ไปตามปกตินะครับ สมมุติว่าผม select นะครับ เอาเฉพาะส่วนด้านบนก่อนนะครับ ถึงแค่ไหล่ ถ้าเราอยากจะแก้ไข selection นี้นะครับ ซึ่งเรา select ไปแล้วเนี่ย ก็จะทำได้ลำบากนิดนึงในการ selection แบบปกติ แต่โปรแกรม Photoshop มีรูปแบบในการทำ selection อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า Quick Mask นะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการโชว์ส่วนที่เป็น selection หรือว่า masking ขึ้นมา ในตัวอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เป็น selection จะถูกแสดงด้วยสีทึบนะครับ แล้วก็ส่วนที่ไม่ถูก selection ก็จะไม่มีอะไรแสดง เราดับเบิลคลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ จะปรากฏ Quick Mask Option ขึ้นมาให้เราดู ซึ่งตรงนี้จะมี option ให้เราเลือกได้แก่ ส่วนที่ 1 เรียกว่า Color Indicate บอกว่าส่วนที่เป็นสีนั่นนะจะให้แสดงถึงอะไร อันที่ 1 เรียกว่าให้แสดงส่วนที่เป็น mask area หรือว่าส่วนที่เราไม่เอา อันที่ 2 ให้แสดงเป็นส่วนที่ selected area หรือว่าส่วนที่เราเอา ตัวอย่างนี้เป็น selected area ผมจะเปลี่ยนเป็น mask area นะครับ ให้เราเห็นภาพว่ามันต่างกันยังไง ส่วนต่อมาก็คือเรื่องของสี เราสามารถเลือกสีที่เหมาะสมได้ ในตัวอย่างนี้สีเขียวก็ถือว่าโอเค เพราะว่ามีความ contrast กับสี background นะครับ รวมถึงสีของรูปภาพ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นผมเปลี่ยนไปเป็นโซนน้ำเงิน ซึ่งก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นเราก็ต้องปรับค่าของ opacity หรือว่าความเข้มของสี ถ้ามันเข้มมากเกินไปเราก็จะมองไม่ทะลุเข้าไปถึงข้างหลังนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 60% ก็กดปุ่มโอเค คราวนี้ก็จะกลับกันนะครับ ส่วนที่มีสีน้ำเงินจะเป็นส่วนที่เป็น mask area เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเลือกรูปผู้หญิงคนนี้ทำไงครับ ก็ต้องใช้ยางลบลบ ให้มองว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับภาพขาวดำนะครับ ตรงไหนที่มีสีเราสามารถลบออกได้ ลบออกก็จะเป็น selection อย่างเช่นผมจะเพิ่ม selection ตรงส่วนของลำตัวลงไป ผมก็สามารถทำได้นะครับ ผมก็เลือกลงไป ตรงนี้เราจะปล่อยมือเราจะถูไปกี่ครั้งก็ได้นะครับ มันก็สะดวกกว่านะครับ รวมถึงเราสามารถใช้เครื่องมืออื่นๆ อย่างเช่น lasso เพื่อทำการเลือกทีละส่วนก็ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ ผมก็เลือกมาถึงบริเวณกระโปรงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกขึ้นไป อยากให้สีตรงนี้หายไปทำไงครับ ก็กดปุ่ม delete ถูกไหมครับ สีก็จะหายไปนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือใด ๆ ก็ได้นะครับ ที่เราสามารถจัดการกับภาพขาวดำแล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการให้ถูก select ออกมาหมด เราสามารถเปลี่ยนสีได้ สมมุติอยากให้กลางๆนะครับ ออกเป็นสีเทาๆ ตรงนี้ส่วน selection ที่เราจะเลือกก็จะออกมาบางๆ ยกตัวอย่างเช่นผมจะ ต้องเปลี่ยนสี background นะครับ ซึ่งเป็นสีของยางลบ เป็นสีเทา ผมก็ต้องใช้ยางลบลบ แต่ตรงนี้ลบออกไปแล้วจะเป็นสีเทา เราจะยังพอมองเห็นสีน้ำเงินจางๆอยู่นะครับ ดูนะครับเป็นแบบนี้ หรือว่าผมจะทำ selection แบบนี้ก็ได้ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเหมือนกันนะครับ ผมเลือกมาถึงกระโปรงตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ให้เป็น gradient นะครับ ก็คือมีการไล่เฉดจากสีเข้มขึ้นไปสีอ่อน เพราะฉะนั้น selection ก็จะเป็นลักษณะของการไล่เฉดไปด้วยนะครับ ถ้าเราพอใจสมมุติว่าพอใจเราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อกลับไปเป็น selection ได้ ลองดูนะครับ ผมดับเบิลคลิกอีกที ลองเปลี่ยนเป็น selected area ก็จะกลับกันแบบนี้นะครับ วิธีการของ selected area ตรงกันข้ามก็คือ อยากได้ตรงไหนต้องเอาแปรงทาสีมาทานะครับ ก็จะได้ selection เพิ่ม แค่นี้เองนะครับ หลักการง่ายๆ พอใจแล้วก็คลิกกลับมาที่นี่ ใช้ move tool ลองดึงรูปข้ามมาดูสิ เราก็จะพบว่าสีบริเวณนี้นะครับ ถูกเลือกไม่เต็ม 100% ส่วนบริเวณนี้มีการไล่เฉดสีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการทำงานโดยลักษณะของ Quick Mask นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถทำ selection ได้สะดวกขึ้นนะครับ อีกลักษณะหนึ่งนั่นเอง